ประชาสัมพันธ์ เปิ้งบาปาเหงป่อบ้านแม่บ้านศรัทธาวัดแสงเมืองมาศรัทธาเจ้าปีและน้องทั้งหลาย จะได้ช่วยกันเก็บปลำผำเต้นทั้งหมดเด้อเนื่องจากว่าเขาจะได้เตรียมความพร้อม เข้าสู่พิธีการเผาจริงในเวลาหกโมงแลงนี้ กำเดียวเขาจะได้ล่อนเต้น เก็บปลำผำเต้นจัดเก็บเก้าอี้ที่นั่งรับรอง พร้อมทางพวงบุปผามาลาดอกไม้ที่ได้ประดับตกแต่ง เบื้องหน้าปราสาทจตุรมุขพิมานคำเก็บออกเพื่อที่จะได้ นำการเตรียมความพร้อมของการประกอบพิธีส่งสการตานคาบเผาจริง ในเวลาหกโมงแลงเป็นต้นไป ซึ่งในเวลาหกโมงแลง บัดนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งข้าราชการ